หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 ได้เฝ้าตรวจช่องทางท่าข้าม และช่องทางธรรมชาติ บ้านแม่กุหลวงหมู่ 1 จับกุมเมียนมาลักลอบข้ามแดนได้กว่า 11 คนค่ะ
เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 กองกำลังนเรศวร ซุ่มเฝ้าตรวจช่องทางท่าข้าม ช่องทางธรรมชาติ บ้านแม่กุหลวงหมู่ 1 ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ตามมาตรการป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 การลักลอบลำเลียงยาเสพติด และการกระทำผิดกฎหมายทุกประเภท ผลการปฏิบัติตรวจพบราษฎรลักลอบข้ามแม่น้ำเมยจาก สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามายังประเทศไทย จึงได้แสดงตัวเข้าตรวจสอบปรากฏว่าเป็นชาวเมียนมามี 11 คน ชาย 1 คน หญิง 10 คน ได้แก่ นายมิวทูไม่ทราบนามสกุลอายุ 34 ปี นางสาวตาดาอูไม่ทราบนามสกุลอายุ 29 ปี นางสาวกอลาไม่ทราบนามสกุลอายุ 34 ปี นางสาวอโซไม่ทราบนามสกุลอายุ 33 ปี นางสาวมึงซูเหมาไม่ทราบนามสกุลอายุ 28 ปี นางสาวปิมือ ไม่ทราบนามสกุลอายุ 26 ปี นางสาวโมโม ไม่ทราบนามสกุลอายุ 24 ปี นางสาวไข่วินตู่ไม่ทราบนามสกุลอายุ 18 ปี นางสาวหน่อคึไม่ทราบนามสกุลอายุ 18 ปี นางสาวป่วยมี ไม่ทราบนามสกุลอายุ 16 ปี และนางสาวสปิกะ ไม่ทราบนามสกุลอายุ 16 ปี จากการสอบถามเบื้องต้นบุคคลทั้ง 11 คน ลักลอบเดินทางข้ามไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร โดยได้แจ้งฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชน และได้นำตัวส่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 ณ โรงพยาบาลแม่สอด ผลการตรวจเบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่า ผลการตรวจไม่พบหลักฐานการติดเชื้อ และได้นำผู้ต้องหาดังกล่าวส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ 405 เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป